สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับชิม ไป เรื่อย วันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับผมนะ เดินทางมากับน้องๆนักพากย์นะครับผมนะ ต้องชื่อร้านก่อนเอ้ย ร้านนี้ชื่อว่าร้านต้นอ้อนะครับผมอยู่ทางไปวัฒนานครนะครับผมนะ เรามาดูบรรยากาศร้านหน่อย วันนี้ผมสั่ง คาปูชิโน่นะครับผมนะ
เอาเป็นครับผมนะครับ
ดูบรรยากาศร้าน ครับผม วันนี้อยากได้ความรู้อะไรจากพี่เขา
อยากรู้เกี่ยว
เมื่อกี้ถามอะไรพี่เขานะ
ก็เกี่ยวกับการทำกาแฟ
อ๋อเมื่อกี้อธิบายไปไหนอะพี่
ได้ครับ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องการทำกาแฟแบบตั้งต้นครับทุกอย่างที่ชงเป็นกาแฟครับหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยลาเต้ เข้มกว่าเอสเปรสโซ่ไหม ลาเต้ กับคาปูชิโน่เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันต่างกันยังไงครับพื้นฐานของกาแฟอย่างเงี้ย เราก็จะมีพื้นฐานอยู่ ง่ายๆครับคือการชงกาแฟแบบนี้ครับเขาจะเรียกว่าเอสเปรสโซ่บาร์ การทำกาแฟหลักๆก็คือจะเป็นเอสเปรสโซ่บาร์ครับ ทำเอสเปรสโซ่บาร์เนี่ยทำออกมาได้ก็คือการสกัดออกช็อตกาแฟออกมาครับเป็นช็อตตั้งต้นหมายความว่าทุกเมนูกาแฟครับจะเริ่มจากช็อตเอสเปรสโซ่ทุกเมนู อย่างง่ายๆครับอย่างเราดู ลาเต้ครับมันก็จะแบ่งเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตนมร้อนโฟมนมนะครับแล้วก็ อย่างมอคค่าก็เหมือนกันครับเราจะเริ่มที่เอสเปรสโซ่ช็อตมันก็หมายความว่าทุกๆการทำกาแฟครับจะเริ่มต้นด้วยช็อตเอสเปรสโซ่เท่ากันทั้งหมด หลายๆคนก็เกิดคำถามว่าเอ้ยทำไมฉันกินเอสเปรสโซ่ เข้มกว่ากินลาเต้ก็คือในส่วนตรงนี้ครับมันจะเป็นเรื่องของส่วนผสมของนมครับแต่ช็อตกาแฟเนี่ย จะมีค่าเท่ากันทั้งหมดหมายถึงว่าเราจะเริ่มต้นช็อตกาแฟเนี่ยที่ทั้ง2ออนทั้งหมด ก็ฝากเป็นความรู้ครับให้สำหรับหลายๆท่านที่ทานกาแฟครับ แล้วก็หลายๆร้านนะครับหรือหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับในเรื่องของที่ว่าเอสเปรสโซ่เนี่ย เย็นเนี่ยครับไม่มีเมนูจริงอยู่บนประเทศไทยนะครับเมนูเนี่ยเป็นเมนูคาเฟ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเอง
เพราะว่าเราเป็นเมืองร้อนนะพี่เนาะ
คือคนไทยจะไม่สามารถกินเอสเปรสโซ่ช็อตได้ครับมันเข้มเกินไป
มันพอเราใส่น้ำแข็งเข้าไปปุ๊บมันก็เหมือนละลายให้มันบางเบาบาง
ใช่ครับก็คือ
อารมณ์เหมือนเหล้าอ่ะพี่นะเหมือนว่าเราชงเหล้าอย่างเงี้ยคล้ายๆนะ
ใช่ครับก็มีมิกเซอร์ลงมาคนไทยจะทานง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ผมเลยนะผมนะ
แล้วก็จริงๆแล้วอเมริกาโน่จะไม่หวานนะครับตามต้นฉบับ
เราก็เอามา adapt ใช้กับ นิสัยพื้นฐานคนไทยนะพี่เนาะใช่ไหม
ใช่ครับก็คือจะเป็นสไตล์คาเฟ่ครับพูดง่าย
เราจะไปยึดตามแบบยุโรปหรือแบบ international มันก็เป็นใช่ไหมถูกไหมพี่ใช่ไหมเราก็ต้องเอามาปรับตามแบบว่านิสัยพื้นฐานของคนไทย
ๆไม่ได้ ผมเคยลองนะผมเคยลองตอนเปิดร้านใหม่ๆครับเรายึด
ตัวพี่เองเลยใช่ไหม
pattern แบบยุโรปเลยแบบต่างชาติทาน
โอเค โอเค
สุดท้ายขายไม่ได้คนไทย
ไม่ได้ ไม่ได้นะครับผม มันเหมือนกับว่าต้องคอยมา ปรับ เหมือนกับว่าปรับตัวตาม เพราะว่าเราขายคนไทยเนาะเราก็ใช้ เบสนิสัยพื้นฐานของคนไทยนะครับเนาะ ขอบคุณนะพี่ที่ให้ความรู้พี่รบกวนพี่ชื่ออะไรครับพี่ลืม
ชื่อต้นครับ
พี่ต้นนะครับผมนะเจ้าของร้านนะครับผมนะ เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บนึง
หนึ่งโอเค
ได้มาแล้วครับผมกับคาปูชิโน่ครับ
I told you I'm not here to mess around.
เข้มข้นผมบอกเลย
And you've been acting too mysterious.
ร้านนี้ ถ้าแวะผ่านมาทางวัฒนาผมนะ
You didn't think I'd go, but do you now?
ร้านมัน ถ้าเกิดออกมาทางเส้น
You
ทางเมืองอรัญนะ มันก็อยู่ทางซ้ายนะผมนะกำลังจะไป
You
เข้มข้นนะครับรวมทั้งมัทฉะด้วย เข้มจริงอะไรจริงคือแบบว่าถึงรสชาตินะผมนะ
All your things away. You're welcome. Broken promises got me out of work. I'm leaving and I'm never coming back. Don't wanna deal with you, don't wanna feel for you. It's your